โอเค พรุ่งนี้เราไปค่าย
ที่ไหน
ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ค่ายทหาร
อืม
เฮ้ยยวน มาช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
ได้สิ ปะ
โอเค
ในวันรุ่งขึ้น
ฉันรอที่จะเข้าค่ายไม่ไหวแล้วละ
มาค่ายแบบนี้ก็ดีนะ
ใช่
เข้าแถวก็ได้แล้ว
จะคุยทำไม โอ้พระเจ้า ก็ไหนนายบอกว่าดีไม่มีฝึกไง
โอ้เวนเขาก็บอกอยู่ว่าค่าย5 ดาวค่ายดีไม่มีฝึก และนี่มันอะไรกัน มีฝึกด้วย
เยี่ยม ไอ้เลวแกพาพวกเรามาซวยทำไม ที่ค่ายแห่งนี้เราไม่เคยทำให้ใครซวยมาก่อน แต่ว่าพวกแกบอกว่าฉันพาพวกแกมาซวย ช่างหน้าขายหน้าสิ้นดี และนี่ก็คือตารางการฝึกของพวกแก
โอ้ยตาย 9 วิธีการปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง และไอ้ต่อยกระสอบทรายทำอาหารสอนเมนูยิงธนูยกน้ำหนักซ้อมมวยปล้ำกับสร้างบ้านมันเกี่ยวอะไรด้วย
โอ้ยแค่คิดก็ขนลุกแล้ว
มันทำเพื่ออะไร นี่มันนรกชัดๆเลย
เจ้าหมอนั่นต้องการอะไรกันแน่เนี่ย หยวน ฉันว่าหนีไปตอนนี้ยังทันนะ
ตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่
จะไปทันอะไร นายดูสายตาอำมหิตของเขาสิ
เราค้างที่นี่กี่วัน
2 คืน
เราก็หนีไปตอนกลางคืนดิ
ฉลาดมาก ทำไมก่อนหน้านี้คิดไม่ออก ตาย อย่าส่งเสียงออกมานะ
จะตื่นไหมเนี่ย อ้า
แย่แล้ว เขาตื่นแล้ว
เฮ้ย ทำอะไรกัน ทำไมไม่ไปนอน
หนีเร็ว โอ้ยตาย
เขาวิ่งหนีอะไรมาน่ะ เฮ้ย
โอ้ ตายยัง
ยังมั้ง
หน้านายดูคุ้นๆนะ
เกิดความสงสัย หน้าฉันเหรอ
หน้านายเหมือนกับคนที่ชื่อว่าจุดจีน
ก็ฉันไงพวกแก
จิมมี่
เร็วเข้า นั่นเป็นทางออกทางเดียว
ไม่ต้องทางนี้ รถฉันอยู่ตรงนั้น
ความสะดวกแล้ว เราจะยังไงต่อล่ะ
ออกกันที ฉันจะกลับบ้าน
ฮะ แย่แล้วเราโดนครูฝึกวิ่งไล่ตาม
โอ้ เรามาถึงรถแล้ว
รีบขึ้นรถก่อนเถอะ ก่อนที่มันจะตามทัน
คงหนีพ้นแล้ว
รอพวกเราด้วย
เดี๋ยวก่อน จีน นั่นเพื่อนฉัน
เจอพวกแกแล้ว กลับเข้าหอพักเดี๋ยวนี้ เรื่องอะไรจะกลับไปเล่า
จีน ไอ้พวกงี่เง่าเอ้ย ไม่มีใครเป็นอะไรใช่ไหม
โอเค
สบาย ถ้างั้นก็รักอะไรมาก็มาพักหน่อยแล้วกันนะ
เฮ้ยดีนะก็ดี
แล้วไม่คิดจะแนะนำสมาชิกใหม่หน่อยเหรอ?